ปลาขาวปลาหยังมันมีบ่มึงน่ะ
โอ้ ปลาขาวมันกะ
โอ้ พอได้แลงอยู่ดอก
แม่น
ไคอยู่ดอก
แล้วก็หว่านแหมาสวย
ๆ แม่ยายยุสิจ้างกอกข้าว อยู่ลานปูน เพิ่นกำลังกอกอยู่
ถามแล้วว่ามาเก็บผักบุ้งว่าซั่น
เออ เขาจะจ้างลาวกอกข้าว ข้าวคนก็บ่เท่าใดเด้ ปีนี้มันเป็นเหลืองๆ แดงๆ ใบคล้ายๆ เป็นโรคแหม
แม่น
อยู่ไสก็เป็น
เป็นหมด
อยู่นาก็เป็นอยู่ แต่หังบ่หลาย แต่ว่าของข่อยหว่าน ข่อยบ่เฮ็ดนาปรังปีนี้นะ แต่ว่าอยู่นาก็ถือว่าคักอยู่ข้าว มัน ถ้าบ่มีหยังเกิดขึ้น มันเคยไร่หลายตันนะอยู่นา ข้าวเหนียวเตี้ยแหม ข่อยหยอดเอาแหม จ้างรถใหญ่หยอดเอาเลย
โอ้ ดีแล้วเนาะ หยอด
มันกินมันก็บ่เท่าใดดอก คุมื้อคนกินข้าวแม่นบ่ ลูกหลานก็กินแต่อาหารสำเร็จ ข้าวเจ้าข้าวหยังไป ข้าวก๋วยเตี๋ยวไปแต่ละมื้อ แม่น ถ้าเรียนจบเทคนิคแล้วก็ ห่วย ไปทำงานเป็นเจ้าคนนายคนเด้ เพราะมันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เกี่ยวกับไฟฟ้าแม่นบ่ล่ะ บ่ได้ไปแบกไปหาม
ปลาส่วนมากกินปลาเข็งนี่
ปลาสลิดก็มีแม่นบ่
บ่เห็นปลาสลิด
แต่ว่าอยู่ในป่าหญ้านี่ แต่หมู่เจ้ากักมีดฟัน ฟัน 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 ดึงขึ้นนี่
วันนี้ก็เอามีดฟันแล้วนี่ก็ได้สองทางว่าบ่ คนบ่หลายก็เลยบ่เฮ็ดใหญ่ มันสิบ่แล้วง่าย คันแม่นลงสามสี่คนนี่ก็ไคอยู่ นี่ก็สิว่าเสื้อสิมาหื้อเสื้อสินั่นเนาะ
แม่น จักหน่อยเข้าน้ำแล้วนี่ ขาโคกมาหลาย เขาเจ้ามาแทบทุกมื้อพุ้นแล้ว สวัสดีตอนบ่ายเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเมืองพี่เมืองน้องเฮาตึกแหครับ ในคลองแล้วก็ลงมานาพี่น้อง ตอนนี้ก็น้ำคลองเพิ่นก็ปล่อยมาหลายครับ วันนี้ก็ลมวีวีอยู่ครับ คาดว่าฝนก็ตกเป็นบางหม่อง แต่ก็ใกล้ฝนใกล้สิหมดแล้วครับ จั่งไปเบิ่งนำกันเลยครับเด้อ นี่พี่น้อง น้ำคลองเพิ่นปล่อยมาเต็มแล้วครับ น้ำมาจากเขื่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดนาปัง ก็น้ำนี่แหละครับ ลงไปในไฮ่ในนาเฮา เฮาก็สิเปล่งลงไปตามท่อตามไฮ่ตามนาพี่น้อง นี่แหละครับ น้ำในคลองพี่น้อง ที่ปล่อยลงไปใส่ในไฮ่ใส่นาเฮา น้ำมาจากเขื่อนนะครับเด้อ ตอนนี้น้ำเขื่อนเพิ่นก็อยู่ 100 เปอร์เซ็นต์พี่น้อง เต็มพิกัด เพิ่นก็ปล่อยมาเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้ข้าวพี่น้องเฮาก็เริ่มถอกเริ่มหยังกันไปเรื่อยๆ คาดว่าหลังวันที่ 20 นี่ก็สิโคบมันหลายครับ เอาพ่อใหญ่จ้อยก็ถอกหลายแล้ว อีกบ่กี่มื้อก็สิโคบแล้ว มื้อวานก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ น้ำในคลองก็หลายครับ ทั้งฝุ่นฝนตกด้วยครับเด้อ ทั้งเขื่อนฝุ่นครับ ฝนตกอยู่ครับ ข้าวก็เริ่มกองแล้วก็มีพี่น้อง มื้อวานนี่ก็บ่ได้ทำคลิป ส่งคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ บ่ได้ลงมานาพี่น้องเมื่อวาน มื้อวานนี่ก็หวยไทยออกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หวยลาวออกครับ ก็บ่ถืกครับพี่น้อง ซื้อหมด 300 กว่าบาทก็บ่ถืกนำเพิ่นดอก บ่หมานครับ มันออกเลขท้ายรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของก็บ่ได้ซื้อพี่น้อง ก็เลยบ่หมาน ข้าวก็ทยอยเริ่มถอกไปเรื่อยๆ พี่น้อง เอาพ่อใหญ่จ้อยกะใกล้สิโคบแล้ว อีกจัก 4-5 มื้อคาดว่าก็สิโคบ หว่านเลาะก่อนหว่านรุ่น ห่างกันเดือนหนึ่งครับ ข้าวนาปีนี่มันก็ถอกพร้อมกันคือเก่าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เป็นจั่งใดพี่น้อง ทางลงมานาผู้ข้าดีบ่ครับ กว้างขวางดีบ่พี่น้อง ขี่รถกระบะรถใหญ่ลงมาก็ได้เด้อครับ รถเกี่ยว รถไถ รถปิกอัพ ลงมาได้หมดครับ เฮาตัดหญ้าออกแล้วมันก็เป็นตาเบิ่งครับ มันกว้าง มันบ่ฮก ตอนนี้ข้าวก็เริ่มกองแล้วพี่น้อง ลองดูพี่น้องนี่ ข้าวเริ่มกองแล้ว คราวเดียวเด้อครับ ข้าวมันเร็วครับ มื้อสองมื้อมันก็กองครับ มันเร็ว เพราะว่าข้าวอยู่กับน้ำนี่มันเร็วครับ มันโตวันโตคืนพี่น้อง ถอกปุ๊บปั๊บกองเลยครับ โตวันโตคืน ปีนี้ก็หม่องงามหม่องบ่งาม ข้าวมันก็บ่เสมอทั่วไป เพราะว่ามันมีโรคมีภัย เป็นโรคใบเหลืองใบแห้ง เป็นบางหม่องบางหม่องไปพี่น้อง ก็บ่ถือว่าหลวงหลาย แต่ก็ดีอยู่ครับ ดีอยู่พี่น้อง มื้อวานก็บ่ได้ลงมาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอเป็นกำลังใจอีกจัก 200 กว่าคนครับ ฝากกดติดตามอีกจัก 200 กว่าคนให้เลยพี่น้องเด้อ พอได้ผ่านนำเพิ่นครับ ข้าวเริ่มเหลืองแล้วก็มีเลยพี่น้อง เริ่มกองแล้วครับ มองดูครับ ข้าว คาดว่าประมาณกลางเดือนพฤศจิกานี่ก็สิได้เกี่ยว ฝนตกอยู่ทางเขื่อนนะครับเด้อ หางบ่แฮงพี่น้อง ข้าวพันธุ์เตี้ยเนี่ยมันบ่มักงามหลายเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับ เวลามันถอกมันจะเป็นฮวงสั้นสังหลางแนวเนี่ยครับ ข้าวเตี้ยมันบ่มักงามหลาย บ่เห็นพ่อใหญ่จอยลงมาเลย ลาวกลับเมือเฮือนแล้ว สงสัยลาวลงมาแล้ว ลาวกลับเมือแล้ว เอาพ่อใหญ่จอยก็เริ่มสอกหลายแล้ว ก็มีปลามาท่ออยู่ครับ ปลามาท่อในน้ำในไฮ่ในนาอยู่พี่น้อง เอาสิปล่อยน้ำใส่ข้าวจักหน่อยก็เลยพี่น้องเด้อ ฝนกะตกอยู่ทางเขื่อน กะคาดว่า กะสิบ่มาหาเฮาดอกพี่น้อง ข้าวกำลังสอดใกล้สิเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งครับนี่ครับ ใกล้สิโคบแล้วพี่น้อง คาดว่าอีกจัก 3-4 มื้อนี่คือสิโคบหมดครับ 3-4 มื้อคือสิโคบหมดครับพี่น้อง นี่ครับ คลองน้ำ น้ำไหลลวดๆ อยู่นะครับพี่น้อง คลองนี่แหละ คลองนำนาเฮาครับ ช่วงนี้เฮาบ่ได้เอาน้ำหลายพี่น้อง ก็ปล่อยลงไปเลยครับ น้ำก็สิลงไปบึงไปพุ้นละครับ ไปแม่น้ำพองพุ้นครับ ช่วงนี้น้ำเขื่อนเพิ่นหลาย มันก็ต้องปล่อยมาเรื่อยๆ ข้าวเหนียวพันธุ์เตี้ยเนี่ยครับ มันบ่มักสูงหลายเลยพี่น้องเด้อ มันมักเตี้ยๆ ครับ เตี้ยๆ แล้วมันฮวงหลายๆ ครับ มองดูพี่น้อง ฮวง ฮวงข้าวหลายแฮงพี่น้อง แบบนี้ก็มีลุ้นไร่ละตันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้โม้เด้อครับ มีลุ้นไร่ละตันครับ มื้อวานก็บ่ได้ลงมาพี่น้อง มื้อวานบ่ได้ลงมาครับ ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งครับ ช่วงนี้ข้าวอะ ทุกท่าน หลายคนหลายท่าน เริ่มมานเริ่มถอก นี่ครับ ต้อนเฮาพี่น้อง ถ้าแม่นเฮ็ดลีเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดได้อยู่ครับ หากบ่เฮ็ดพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศครับ บ่ว่าต่างประเทศในประเทศที่รับชมอยู่ครับ ฝากกดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขออีก 200 กว่าคนพี่น้อง ขอผู้ติดตามอีก 200 กว่าเด้อพี่น้องเด้อ พามาเด่นท่งไฮ่ท่งนา มาเบิ่งข้าวครับ ข้าวก็งามดีอยู่พี่น้อง ออกลาบซาบอยู่ ฮวงหลายอยู่ครับ ฮวงใหญ่ๆ อยู่ครับ ฝากกดรัวๆ เลยพี่น้องเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่สำเร็จได้ก็จะเกิดจากพี่น้องเด้อครับเด้อ ถ้าพี่น้องสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็สิสำเร็จครับ ท่านที่มากดไลค์กดแชร์ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ พามาชมบรรยากาศครับ ก็ลงมาก็บ่ได้ย่างอ้อมดอกพี่น้อง บ่ได้ย่างอ้อมนาครับ ย่างแต่นำทางก็คือกลับ เพราะว่าแดดก็จะฮ้อนอยู่หน่อยหนึ่ง ลมอยู่ก็ฮ้อนอยู่หน่อยหนึ่งครับ สงสัยพ่อใหญ่จ้อยเขาเมือแล้ว เห็นฮอยหดต้นไม้อยู่ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานี่มันกะ ฝั่งเฮานี่มันเฮ็ดง่ายครับ เฮาบ่ได้เกี่ยวเอง บางทีเฮาก็หว่านเองอยู่ หว่านก็ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็แล้ว เกี่ยวก็ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็แล้วครับ เพราะว่าเฮาใช้รถเกี่ยว นี่นะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ บรรยากาศ บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้อง ฝนก็ตกก็รินเป็นบางหม่องบางหม่องครับ คาดว่าฝนใกล้สิหมดแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าขี้กระเดียนมันขึ้นแล้ว มาเล่นท่งไฮ่ท่งนาเนี่ยมันก็ดีเลยพี่น้องเด้อ อากาศบริสุทธิ์ เม็ดครับ แดดก็ฮ้อนน้อยหนึ่งเลยพี่น้องเด้อ แดดฮ้อนน้อยหนึ่งครับ แต่ก็มีลมอยู่พี่น้อง พอย่างได้อยู่ ทางเฮาก็สิเริ่มแห้งแล้วนะพี่น้อง ก็เริ่มสิแห้งแล้วครับ หลังจากน้ำท่วม ทางก็สิเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง พี่น้องฝั่งลาวเพิ่นก็เริ่มเกี่ยวแล้วครับ บางท่านเพิ่นก็เอารถเกี่ยว บางท่านเพิ่นก็จ้างคน บางท่านก็เกี่ยวเองครับ เพราะว่าข้าวเพิ่นดำ ข้าวเพิ่นดำนี่เพิ่นก็สิบ่คือทางเฮาครับ ถ้าเป็นฝั่งเฮานี่ ถ้าข้าวดำนี่สิได้หลายครับ เพราะว่าทางเฮานี่สิละใส่ปุ๋ยหลายกว่าฝั่งเพิ่นครับ สิใส่ปุ๋ยหลายกว่าทางพี่น้องฝั่งลาวครับ เพราะว่าข้าวก็สิหลายๆ ถ้าดำ ถ้าข้าวดำนี่ฮวงใหญ่แตกกอหลายเลยครับ คือผู้ข้าหยอดไว้นี่ ส่ำดำครับ ฮวงนี่ฟันกันอยู่พี่น้อง ข้าวดำเนี่ยมันจะฮวงใหญ่ครับ กอใหญ่ฮวงใหญ่แตกกอดี ว่าถ้าปุ๋ยถึงพี่น้อง ถ้าทางพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นนี่ก็ ตามที่ติดตามเพิ่นมันก็ปุ๋ยเพิ่นอาจจะบ่ถึง พอดำแล้วเขาต้องหว่านปุ๋ยเลย รอบหนึ่งแล้วก็รอบสองอีกครับ รอบสองอีก รอบสามอีกครับ ตอนเรารวง เฮาสิหว่านปุ๋ยอยู่สามรอบพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้องเด้อ พามาเล่นท่งเล่นท่ามาเบิ่งข้าวคือเก่าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขออีก 200 กว่าเสียงครับ ขออีก 200 กว่าคนครับ ผู้ติดตามพี่น้อง ขอบคุณมากๆ เลยพี่น้องเด้อ ไปแล้วครับ